สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทิวมาอยู่ที่ร้านนุกนิ๊กนมสดนะครับ ไม่รู้เจ้าของร้านจะให้เราถ่ายหน้าเปล่านะครับ ดูก่อน บ๊ายบายนะครับพี่ต้อย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ดูวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกน้ำตาลครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม ที่ผมสั่งก็คือ กล้วย <laughs> หอมมะพร้าวเป็นอะไรที่แปลกมาก ใส่ผงกล้วยหอมไปแล้ว ต่อไปคือมะพร้าวนะครับ เปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่ต้อย
11 โมงถึง4 ทุ่มครับ
7 โมงเช้า
11
11 โมงเช้าอ๋อ ร้านนี้ชงด้วยนมสดนะครับ ไม่ได้ชงด้วยน้ำธรรมดาครับ ก็เลยร้านก็เลยชื่อว่า นุกนิ๊กนมสดครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ นอกจากจะเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีขนมปังสังขยา แล้วก็ขนมปัง ปิ้งทาเนยด้วยนะครับ ชุดละ25และชุดละ30นะครับ แต่ผมว่าถ้ากินกันหลายคนก็ซื้อชุดละ30ไปเลยดีกว่า อันนี้คือของคนอื่นใช่ไหมครับใส่ไข่มุกเนี่ย เพราะผมไม่ได้สั่งใส่ไข่มุก
ใส่ไหม
ฮะ
ใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่ เอาแล้วไอ้เชือกตัวนี้ใส่
ไม่ชอบกินไข่มุกอะไม่อยากเคี้ยว ปั่นให้เลยเหรอ
แล้วไงไม่ยืนเหรอ
ไม่เป็นไรปั่นแล้วก็ปั่นเลย
โอเคปั่นนะ
ไม่ใช่คนเรื่องมากขนาดนั้น เพียงแต่ผมไม่ชอบกินไข่มุกเท่านั้นเอง อย่าลืมนะครับนุกนิ๊กนมสดอยู่ใกล้กับ เซเว่นอีเลฟเว่น ราชมงคลขอนแก่นครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ